สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะคะ และราคาทองวันนี้ปรับครั้งที่หนึ่ง มีการปรับลดลงรวมอยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบหก บาท หกสิบแปด สตางค์ค่ะ เช้านี้ปรับลดลงอยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ และ spot gold นะคะ มีการปรับเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์ค่ะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแปดศูนย์แปดจุดสี่ศูนย์ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์จุดสามเจ็ดศูนย์ ค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสองจุดเก้าสี่หก ปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อนะคะ ซึ่งจะมีราคาทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับลายและน้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละร้านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองฮั่วเซ่งเฮง แม่ทองสุก แม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ